แต่นี่เป็นเทศกาลกินเจก็เลยจะเป็นเต็งลั้งสีเหลืองค่ะ ถ้าใครไม่ได้ใส่ชุดขาวเนี่ยก็สามารถที่จะมากราบไหว้ที่ศาลเจ้าพ่อเห้งเจียได้ แต่ว่าก็จะเข้ามาข้างในนี้ไม่ได้
ตาต้าร์พาไป
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับตาต้าพาไปนะคะ แล้ววันนี้ตาต้านะคะจะพาไปมูค่ะที่ศาลเจ้า
เจ้าเห้งเจียที่ซอยสวนผัก สิบเก้า ค่ะ ในตอนนี้ก็คือเป็นเทศกาลกินเจนะคะ คนส่วนใหญ่ก็จะแต่งชุดขาวแบบเราแบบนี้เนาะ แล้วก็มาสักการะบูชาศาลเจ้าเห้งเจีย เจ้าพ่อเห้งเจียเพื่อเป็นสิริมงคลกันนะคะ วันนี้เราได้อะไรมาบ้างนะลูก
วันนี้นะคะเราได้ส้มสี่ลูกแล้วก็ลูกท้อสี่ลูกค่ะ
ค่ะ ลูกท้อเนี่ยก็เป็นผลไม้มงคลที่เราเอามาเพื่อที่จะสักการะบูชาเทพเจ้าเห้งเจียกันนะคะ
ใช่ค่ะก็เราไปกราบไหว้สักการะเทพเจ้าเห้งเจียกันเลยนะคะ
ตามเลยค่ะ
เรามาถามพี่เขากันดีกว่าค่ะว่าการที่จะกราบไหว้สักการะต้องใช้อะไรบ้างพี่คะกราบไหว้สักการะ
อากง
อากงอะค่ะ ต้องใช้อะไรในการกราบไหว้บ้างเหรอคะ
ก็ถ้าเป็นชุดเล็กนะคะ ก็จะมีธูปเทียนน้ำมันค่ะ ถ้าเป็นชุดใหญ่ก็เพิ่มชุดไหว้ด้วยค่ะ
แล้วธูปเทียนนี่เท่าไหร่บ้างเหรอคะ
ธูปเทียนน้ำมันหกสิบบาทค่ะ ถ้าเอาชุดไหว้ด้วยจะเป็นร้อยหกสิบบาทค่ะ
ธูปเทียนน้ำมันหกสิบบาทนะคะ ถ้าจะเอาชุดไหว้อันนี้ด้วยก็รวมเป็นร้อยหกสิบบาทค่ะ
ใครที่ต้องการที่จะมาแล้วแขวนโคมแบบด้านบนนะคะที่นี่ก็ตอนนี้ก็อยากจะบอกว่าบางส่วนก็เต็มไปแล้ว แล้วยังเหลืออยู่บางส่วนอีกนิดเดียว
ใช่ใช่
แต่ว่าที่นี่จะแขวนโคมถึง
ถึงเทศกาลตรุษจีนนะคะก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงค่ะ
เทศกาลตรุษจีน ใช
ตอนนี้กินเจก็เป็นสี
่
สีเหลืองอ๋อถ้าเป็นตรุษจีนก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง
เหลือง ใช่วันนี้เราเอาชุดใหญ่หนึ่งชุดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็โคมเต็งลัง
เต็งลัง
ด้านใน
ด้านใน
หนึ่งชุดค่ะ
หนึ่ง ได้ค่ะได้ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราได้ชุดกราบไหว้สักการะแล้วเราไปกราบไหว้สักการะอากงกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องนำเต็งลังนะคะ ไปอธิษฐานขอพรข้างในกันค่ะไป เต็งล้างของเรานะคะ ก็จะถูกแขวนอยู่ภายในศาลของอากงเลยค่ะ จนถึงเทศกาลตรุษจีนเลยนะคะ พอถึงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยจากสีเหลืองเนี่ยศาลเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะคะ
ใช่
แล้วเราก็สามารถที่จะมาถวายเต็งลั้งได้เหมือนกันค่ะ แต่นี่เป็นเทศกาลกินเจก็เลยจะเป็นเต็งลั้งสีเหลืองค่ะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปให้พนักงานเขา
นำเต็งลั้งขึ้นไปแขวนข้างบนกันค่ะ
พี่ๆในศาล โอเค
ตอนนี้นะคะพี่เขาก็กำลังที่จะประกอบเต็งลั้งให้เรานะคะ แล้วก็นำขึ้นไปแขวนด้านบน
เต็งลังนะคะก็จะมาเป็นคู่เนาะทางศาลก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ก็
แขวนเต็งลั้งให้แล้วก็ประกอบเต็งลั้งให้ด้วยค่ะ
ประกอบ
สำหรับใครที่ไม่ได้มาด้วยตัวเองนะคะ ทางศาลเนี่ยเขาก็จะมีกระดาษแปะชื่อให้นะคะ
ใช่ค่ะ
นำให้พี่พนักงานเนี่ยนำเต็งลั้งของเราเนี่ยขึ้นไปแขวนข้างบนได้เลยค่ะ
ซึ่งเต็งลังของเราวันนี้นะคะ เราก็จะแขวนอยู่ที่ มุมนี้นะคะภายในศาล
ภายในศาลนะของอากงเลยค่ะ พอเราจุดธูปเสร็จแล้วนะคะ ที่ศาลเนี่ย
ที่ศาลเนี่ยก็จะ
ก็จะมีจุดแต่ละจุดนะคะ ให้กราบไหว้สักการะแล้วก็ปักธูปตามจุดนั้นเลยค่ะงั้นเราไปที่จุดที่หนึ่งกันเลยค่ะ จุดที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นทีกงนะคะ หรือว่าเทพเจ้าฟ้าดินนั่นเองค่ะ อันนี้คือจุดที่สองในการกราบสักการะบูชาค่ะ จุดที่สามนะคะ ก็มาไหว้โอ๊ยโอ๊ยเข้าตา จุดที่สามนะคะ ก็มาไหว้เจ้าพ่อเฮงเจียเลยค่ะ จุดที่สี่ค่ะ แปะกงนะคะ
จุดที่ห้านะคะ ก็นำธูปมาปักที่สิงโตค่ะ
เสร็จแล้วนะคะเราก็มาเติมน้ำมันตะเกียงกันค่ะ
เมื่อเราจุดธูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำกระดาษเนี่ย ที่อาต้านะคะ ได้ซื้อเป็นชุดใหญ่นะคะ มาถวายที่นายเซียหูโจวค่ะ
เป็นยังไงบ้างตาต้าวันนี้กับการที่มาศาลเจ้าเห้งเจีย
ก็รู้สึกดีมากๆแม่ เพราะว่าหนูเนี่ยได้มากราบไหว้สักการะ
ถ้าอย่างนั้นอ่ะ เราอ่ะเชิญชวนเพื่อนๆมาสักการะบูชาที่นี่กันจ้ะ
วันนี้เนี่ยนะคะตาต้ากับคุณแม่เนี่ยก็ได้มาบอกขั้นตอนการกราบไหว้สักการะที่ศาลเจ้าพ่อเห้งเจียแล้วนะคะ หรือที่คนจีนเรียกกันว่าไต่เซียฮุกโจ้นะคะสำหรับใครที่อยากเดินทางมาเนี่ยก็สามารถที่จะเดินทางมาได้ที่สวนผักตลิ่งชันซอยสิบเก้าใช่ไหมแม่
ถูกต้องเลยค่ะ
ใช่ค่ะเนื่องจากเทศกาลกินเจเนี่ยตาต้านะคะก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยมากราบไหว้สักการะที่นี่นะคะเพื่อที่จะเป็นสิริมงคลในการกินเจนะคะ
แต่ที่นี่นะคะ เราต้องแต่งชุดขาวมาเราถึงจะเข้าข้างในศาลได้ด้านในได้
เข้ามาในนี้ได้
แล้วคนที่เข้ามาด้านในเนี่ยก็คือต้องแต่งชุดขาวแล้วก็กินเจเท่านั้นนะคะ
ใช่ ค่ะ
แต่ถ้าไม่ใช่เทศกาลกินเจก็ยังเข้ามาได้ปกตินะคะ
ใช่ ถ้าใครไม่ได้ใส่ชุดขาวเนี่ยก็สามารถที่จะมากราบไหว้ที่ศาลเจ้าพ่อเห้งเจียได้ใช่ไหมแม่ แต่ว่าก็จะเข้ามาข้างในนี้ไม่ได้
ใช่ เพราะว่าข้างในศาลข้างในเลยที่เห็นเอ่ออากงข้างในเลยเนี่ยก็คือสำหรับคนที่
กินเจ
กินเจแล้วก็ใส่ชุดขาว
แล้วก็แต่งกายชุดขาว
เฉพาะในช่วงเทศกาลกินเจเท่านั้น
เท่านั้น
แต่ถ้าช่วงปกติก็คือได้ปกตินะคะ
สำหรับใครที่ชอบตาต้าพาไปมูในคลิปนี้นะคะ แล้วก็ในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด
Subscribe
ใช่ค่ะ ให้ตาต้าด้วยนะคะ และคลิปหน้าอยากตาต้านะคะ จะพาไปไหนนะคะ ก็อย่าลืมกด ติดตามแล้วก็คอมเมนต์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตาต้าเนี่ยพัฒนาต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ตาต้าร์พาไป